ยุ้ยเป็นเด็กสาวบ้านบ้านอยู่หมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมด้วยทุ่งนา กับแม่ที่เปิดร้านของชำหน้าบ้าน พ่อไปทำงานต่างจังหวัดส่งเงินมาทุกเดือน แต่ไม่ได้กลับบ้านบ่อยนัก ยุ้ยเรียนอยู่ม.6 ใส่เสื้อนักเรียนสีซีดหน่อยๆมีฝันอยากเข้ามหาลัยในเมือง เธอเป็นเด็กเรียนดีขยันทำงานบ้านแต่ก็มีมุมน่ารักแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไป ชีวิตเรียบง่ายของยุ้ยเริ่มเปลี่ยนตอนเจอบาสเด็กช่างจากอำเภอข้างๆบาสมาช่วยญาติเกี่ยวข้าวช่วงปิดเทอมที่หมู่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์ควันขาวมาแต่ไกล เขาหน้าตากวนๆ แต่ยิ้มทีหัวใจวูบวาบมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม ยุ้ยเจอบาสครั้งแรกตอนเดินเอาน้ำไปให้ชาวนาเหงื่อเต็มหน้าแต่ยังแอบมอง บาสทักยุ้ยก่อนร้อนเนอะแล้วส่งยิ้มที่ทำให้ใจเต้นแปลกๆแค่นั้นเลยแค่คำเดียวกับรอยยิ้มมันติดอยู่ในหัวทั้งวัน จากวันนั้นยุ้ยเริ่มเดินผ่านทุ่งนาบ่อยกว่าที่จำเป็น บาสก็เหมือนรู้เขาแกล้งขี่รถวนมาหน้าร้านของชำซื้อน้ำทีละขวด พอเจอกันบ่อยขึ้นเขาก็เริ่มชวนคุยพูดเรื่องข้าวเรื่องแดดเรื่องฝน ไม่มีอะไรลึกซึ้งแต่หัวใจยุ้ยเต้นเหมือนเวลาได้ยินเพลงรัก เขาชวนยุ้ยไปกินไอติมตลาดนัดบอกว่าแค่เพื่อนก็ได้ไม่ต้องคิดมาก ยุ้ยลังเลนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ไปแค่บอกแม่ว่าไปซื้อของกับเพื่อน ตอนอยู่บนมอเตอร์ไซค์ลมตีหน้าแรงมากแต่ใจมันเบาเหมือนลอย บาสขับรถช้าๆพูดไม่เก่งแต่ฟังเก่งยุ้ยเลยเผลอเล่าไปซะเยอะ เล่าทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนเรื่องฝัน เขาก็พยักหน้าฟังเหมือนสนใจจริงๆ ตอนจอดรถหน้าร้านไอติมบาสพูดเบาๆว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจดี ยุ้ยไม่ตอบอะไรแค่ยิ้มแล้วก้มหน้าแต่ในใจคือเสียงดังมาก หลังจากวันนั้นยุ้ยกับบาสเริ่มคุยกันทุกวันผ่านโทรศัพท์เก่าๆ เขาเริ่มมาส่งที่โรงเรียนมารับกลับบ้านตอนเย็น แอบกันไม่ให้ใครรู้ ยุ้ยเริ่มเปลี่ยนไปยิ้มง่ายใจลอยบ่อยเพื่อนยังแซวว่าแอบมีความรัก แต่ความรักวัยรุ่นในชนบทมันไม่ใช่แค่ไอติมกับลมเย็นๆบางทีมันพาไปไกลกว่านั้น ยุ้ยไม่รู้ตัวหรอกว่าอะไรจะตามมาหลังจากคืนที่เธอยอมใจอ่อน เพราะบางครั้งหัวใจมันหล่นง่ายกว่าที่คิด ช่วงเช้าในวันธรรมดา ยุ้ยรู้สึกมึนๆ เหมือนนอนไม่พอทั้งที่หลับเต็มอิ่ม ข้าวเช้าก็ไม่อยากแตะ แถมยังคลื่นไส้ตอนเจอกลิ่นทอดไข่ จนแม่เริ่มถามว่าเป็นอะไร ยุ้ยบอกแค่ว่าเหนื่อยๆ อากาศมันร้อน แต่ในใจเริ่มแอบไม่แน่ใจ ผ่านมาไม่กี่วัน รู้สึกเจ็บแปลบที่ท้องน้อย แล้วก็เวียนหัวง่ายกว่าปกติ จนถึงวันนั้น วันที่เธอเปิดปฏิทินแล้วหน้าซีด เพราะมันขาดไปเกือบเดือน มือเย็นเฉียบทันที ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เหงื่อซึมมือทั้งที่อากาศเย็น ยุ้ยไม่กล้าถามใคร ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟัง กลัวคำถามที่ตัวเองก็ยังตอบไม่ได้ เธอขี่จักรยานไปตลาด แอบซื้อที่ตรวจแบบไม่สบตาคนขาย ใส่ถุงดำซ้อน3ชั้น กลับถึงบ้าน ยุ้ยรีบเข้าห้องน้ำทันที มือสั่นตอนฉีกซอง นั่งรอไม่ถึงนาที เส้นแรกขึ้นชัด แล้วเส้นที่สองก็ตามมาแบบไม่ให้ตั้งตัว ยุ้ยจ้องมันเหมือนภาพลวงตา แต่ยิ่งดูยิ่งชัด มันคือ2ขีดเต็มๆ หัวใจเธอร่วงทันที น้ำตามาโดยไม่รู้ตัว มือจับขอบอ่างแน่น เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะผิดพลาด แต่ลึกๆก็รู้ว่ามันจริง คืนที่ไปหาเขา วันที่บ้านบาสไม่มีใครอยู่ มันยังวนในหัวเหมือนหนังย้อนฉาย ยุ้ยรู้ว่าเธอไม่ตั้งใจ เธอแค่เชื่อคำพูดอ่อนๆ กับมือที่ลูบผมเบาๆตอนนั้น เธอไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เธอแค่อยากรู้ว่าเขารักจริงหรือเปล่า คืนนั้นบาสสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆไม่ว่าจะยังไง แต่ตอนนี้ เขาหายไป โทรหาก็ไม่รับ ทักไปก็ไม่อ่าน บางครั้งแค่ตอบกลับมาสั้นๆว่ายุ่ง ยุ้ยนั่งกอดหมอนในห้อง น้ำตาเปื้อนหน้าหลายคืนติด ไม่กล้าแม้แต่ส่องกระจก เธออยากย้อนเวลา อยากตะโกนบอกตัวเองให้หยุด แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เสียงแม่ตะโกนเรียกให้กินข้าว ทำให้ยุ้ยสะดุ้ง รีบล้างหน้าแล้วออกจากห้อง เธอต้องแกล้งยิ้ม ต้องทำเหมือนปกติ ทั้งที่ข้างในใจเหมือนจะพังลงทุกนาที ไม่มีใครรู้เลยว่าหัวใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังแบกอะไรไว้ข้างใน เธอไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ไม่รู้จะบอกใครยังไง และไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้จะเป็นยังไง เพราะแค่2ขีดบนแผ่นเล็กๆ มันเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดแล้ว เช้าวันพระกลางเดือน วัดในหมู่บ้านมีงานบุญใหญ่ คนมาช่วยกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ยุ้ยต้องช่วยแม่ต้มขนมจีน เตรียมไปถวายพระตอนสาย ใจเธอว้าวุ่นแต่ต้องเก็บอาการ น้ำแกงเดือดบนเตา กลิ่นหอมลอยฟุ้ง แต่เธอกลับรู้สึกเวียนหัวเหมือนจะเป็นลม ยายที่อยู่ข้างๆเหลือบตามอง แล้วถามเบาๆว่า ช่วงนี้กินเก่งผิดปกตินะหลาน ยุ้ยยิ้มแห้งๆ ไม่ตอบอะไร แค่ตักแกงต่อไปเหมือนไม่ได้ยิน แต่คำพูดยายมันก็เริ่มจุดไฟในหัวคนรอบข้าง ที่เฝ้าสังเกตมานาน พอถึงงานที่วัด ยุ้ยนั่งเงียบๆหลังศาลา หลีกสายตาคนด้วยความอึดอัด เธอพยายามทำตัวปกติ แต่คนก็เริ่มซุบซิบ เสียงเบาๆดังพอให้ได้ยิน เห็นไหมหน้าบวมขึ้นเยอะเลย เหมือนคนท้องเนอะ หรือว่าใช่จริงๆวะ คำพูดพวกนั้นแทงเข้าใจกลางอก เหมือนโดนดึงผ้าคลุมความลับออกต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ยายมองยุ้ยนิ่งๆ แล้วจับแขนเบาๆ มีอะไรจะบอกยายไหมลูก ยุ้ยส่ายหน้าทันที พูดเสียงเบาว่าไม่มีอะไรหรอก แล้วรีบเดินหลบมุม แต่ข่าวลือในหมู่บ้านมันกระจายเร็วกว่าเสียงลำโพงงานวัด แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงหูแม่ แม่หันมามองยุ้ยแบบไม่พูดอะไร แค่สายตาก็ทำให้ขาอ่อนแล้ว แม่ได้ยินคนพูดแปลกๆ แม่พูดนิ่งๆแต่เสียงสั่นนิดๆ จริงไหมลูก ยุ้ยไม่ตอบ น้ำตาคลอทันที แม่รู้ทันทีจากสีหน้าและอาการ บาสใช่ไหม แม่ถามชัดๆตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อมอีกแล้ว ยุ้ยพยักหน้าทั้งน้ำตา ไม่กล้าสบตาแม่ แค่ก้มหน้านิ่งๆ เหมือนยอมรับทุกอย่าง แม่ไม่พูดอะไรอีก เดินหนีไปเงียบๆ ทิ้งยุ้ยไว้อย่างโดดเดี่ยวในมุมศาลาวัด สายตาหลายคู่มองมา มีทั้งสงสารทั้งตำหนิ จนยุ้ยรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ตอนเย็นพ่อยุ้ยโทรกลับมาบ้าน ได้ยินเสียงแม่ร้องไห้ผ่านสาย พ่อเงียบไปนานก่อนพูดว่า บอกยุ้ยให้รอพ่อกลับ เดี๋ยวพ่อจัดการเอง คำว่าจัดการนั้นทำให้ใจยุ้ยหล่นวูบ ไม่รู้ว่าหมายถึงใครหรือหมายถึงอะไร เธอกลับเข้าห้องเงียบๆ มองหน้าตัวเองในกระจก แล้วถามตัวเองว่าจะไปต่อยังไงดี ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ความลับไม่มีวันซ่อนอยู่นาน โดยเฉพาะความลับที่เขียนอยู่บนร่างกาย และตอนนี้ยุ้ยไม่ใช่แค่เด็กผู้หญิงธรรมดาอีกแล้ว เธอกำลังจะเป็นแม่คน 2 วันหลังจากงานบุญ บ้านยุ้ยเงียบผิดปกติ เหมือนไม่มีใครอยากพูดกับใคร แม่เก็บร้านเร็วขึ้น พ่อก็ยังไม่กลับ มีแต่เสียงถอนหายใจที่ได้ยินบ่อยกว่าเดิม ยุ้ยหลบอยู่ในห้อง นอนตะแคงมองฝาผนังทั้งวัน หัวมันคิดวนไม่หยุด ไม่รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่า คนในหมู่บ้านซุบซิบ หรือพ่อที่กำลังจะกลับมา ตอนเย็นวันนั้น บาสโผล่มาหน้าบ้านแบบไม่บอกล่วงหน้า ขี่มอไซค์เสียงดังจนแม่ต้องเดินออกไปดู เขาลงจากรถ หน้าไม่ยิ้มเหมือนเคย ทำท่าจะพูดอะไรแต่ก็ยืนเงียบอยู่นาน แม่ของยุ้ยเดินเข้าเรื่องทันที มาเอาเรื่องหรือจะรับผิดชอบ บาสกลืนน้ำลายก่อนพูดเสียงเบาๆว่า ยังไม่มั่นใจว่าเป็นของผมหรือเปล่า คำพูดนั้นทำให้แม่ยืนตัวแข็ง ส่วนยุ้ยที่แอบฟังอยู่ในห้องน้ำน้ำตาร่วงทันที ไม่มั่นใจเหรอ แม่เสียงสั่น ถ้าไม่ใช่ของแกแล้วจะของใคร บาสพยายามอธิบายว่าแค่ไม่อยากตัดสินเร็ว ยังเรียนไม่จบไม่มีเงินไม่มีงาน แต่ทุกคำที่พูดเหมือนเอามีดมาแทงซ้ำกับเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้ตั้งใจแบบยุ้ย คนที่กล้าทำก็ควรกล้ารับด้วยสิบาสแม่พูดเสียงนิ่งๆแต่ชัดทุกคำ บาสนิ่งอยู่พักหนึ่ง ก่อนขอตัวกลับบอกว่าจะคิดอีกทีแล้วจะติดต่อมา เสียงเครื่องรถมอไซค์ดังลั่นแล้วก็หายไปทางโค้งถนน เหลือแต่ฝุ่นกับความรู้สึกว่างเปล่า แม่เดินเข้าบ้านช้าๆ ไม่มองหน้าใคร ก่อนพูดว่า ลูกจะเอายังไงบอกแม่มาเลย ยุ้ยไม่พูดอะไร แค่นั่งลงบนพื้นเย็นๆในครัว ร้องไห้เงียบๆอย่างเหนื่อยล้า แม่เดินเข้ามาลูบหัวเบาๆ ไม่พูดปลอบไม่ถามซ้ำ แค่ปล่อยให้ยุ้ยร้องให้พอ วันต่อมา พ่อกลับถึงบ้านตอนเช้า หน้าตาเคร่งขรึมเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งคืน พ่อไม่ได้ถามทันที แค่นั่งบนแคร่ไม้หน้าบ้าน แล้วพูดว่ามานั่งนี่หน่อยลูก ยุ้ยนั่งลงข้างๆ หัวใจเต้นแรงจนปวดหน้าอก แต่พ่อกลับพูดช้าๆว่า ถ้าลูกพลาดพ่อไม่โกรธ แต่ถ้าลูกจะทิ้งพ่อละโกรธแน่ ยุ้ยน้ำตาซึมอีกครั้ง พ่อวางมือบนหัวเบาๆ แล้วพูดแค่คำเดียวว่าสู้ แค่นั้นจริงๆ ไม่มีคำด่าไม่มีคำตัดสิน มีแค่น้ำตาของพ่อที่แอบเช็ดไวๆตรงมุมตา หลังจากวันนั้น ยุ้ยตัดสินใจลาออกจากโรงเรียน แม้จะใกล้สอบเท่าไหร่ก็ต้องยอม ครูประจำชั้นโทรมาถาม เสียงอ่อนลงกว่าทุกที อยากกลับมาเมื่อไหร่โรงเรียนก็ยังรออยู่นะลูก ยุ้ยน้ำตาซึม แต่ก็พยักหน้าทั้งที่ครูมองไม่เห็น เพราะรู้ว่าไม่ใช่เวลาของความฝันตอนนี้ ชีวิตเธอกำลังเปลี่ยน เปลี่ยนแบบที่ไม่มีวันถอยกลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แม่เอาถังน้ำแข็งออกมาตั้งหน้าบ้าน เริ่มขายน้ำปั่นกับขนมใส่กล่อง เพื่อให้ยุ้ยมีอะไรทำ ยุ้ยช่วยหั่นผลไม้เตรียมน้ำเชื่อม ล้างแก้วจนมือเปื่อยทุกวัน ดีกว่านั่งจมในความเครียด เงินไม่ได้มากมาย แต่ก็พอให้รู้ว่าอย่างน้อย ยังมีทางสู้ไปได้แบบไม่ต้องง้อใคร บางวันขายดี บางวันเงียบเหงาเหมือนตลาดปิด แต่ยุ้ยไม่ถอดใจอีกแล้ว เธอเริ่มเปิดสมุดวาดรูปเก่าๆ เขียนบันทึกถึงลูกในท้อง ว่ากินอะไรวันนี้เจ็บตรงไหนบ้าง เธอเรียกลูกว่าตัวเล็ก เหมือนมีเพื่อนอีกคนในท้องที่คุยด้วยได้เวลาไม่มีใคร คืนไหนฝนตก ยุ้ยจะนั่งฟังเสียงฝนพร้อมวางมือบนท้อง เหมือนจะฟังเสียงหัวใจเขา เธอเริ่มรักตัวเองมากขึ้น เพราะรู้ว่าเธอไม่ใช่คนเดียวอีกแล้ว มีอีกชีวิตที่ต้องดูแลให้ดี วันหนึ่งพ่อกลับมาจากสวน เอาห่อใบตองมาวางบนโต๊ะ นี่ แกงไตปลาเจ้าโปรดของลูก ยุ้ยมองหน้าแม่แล้วหัวเราะเบาๆ เพราะรู้ว่าพ่อพยายามเต็มที่แล้ว กับการยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้น แม่ยังดุอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เพราะโกรธ แม่แค่กลัวว่าลูกสาวจะเสียคนไป ตอนค่ำแม่เอาผ้าเก่ามาซัก บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่ตอนยุ้ยยังเล็กๆ เอาไว้วางรองเปล ไม่มีใครพูดถึงบาสอีก เหมือนเขาหายไปพร้อมกับคำสัญญา ที่ยุ้ยเลิกเก็บไว้ในใจแล้ว ตอนนี้เธอไม่ได้รอใครอีก ไม่ได้คาดหวังคำขอโทษ แค่เดินหน้าต่อไปในแบบที่ทำได้ ข้างบ้านเริ่มเรียกเธอว่าแม่ยุ้ยแบบทีเล่นทีจริง ยุ้ยก็แค่ยิ้ม เพราะมันเจ็บน้อยลงแล้ว จากเด็กนักเรียนหัวดี กลายเป็นแม่ค้ามือใหม่ที่มีลูกในท้องเป็นแรงผลักทุกวัน หลายคนบอกว่าเธอพลาด แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังพยายามแค่ไหนที่จะลุกขึ้นใหม่ให้ได้ เพราะชีวิตมันอาจเริ่มจากความผิดพลาด แต่ปลายทางยังเลือกใหม่ได้เสมอ ยุ้ยมองหน้าท้องของตัวเองแล้วพูดเบาๆว่าลูกต้องเข้มแข็งนะ เพราะแม่ก็จะเข้มแข็งเหมือนกัน ลมหนาวเริ่มมาเยือน ใบไม้แห้งปลิวว่อนในลานบ้าน ร้านน้ำปั่นหน้าบ้านยังเปิดทุกวัน ยุ้ยนั่งปอกฝรั่งอยู่ตรงแคร่ ท้องเริ่มโตจนลุกช้าลุกเร็ว แม่คอยมองอยู่ห่างๆด้วยแววตาห่วงๆ เธอเขียนบันทึกทุกคืน เล่าให้ลูกในท้องฟัง เหมือนมีเพื่อนคุยที่ไม่เคยเถียง บันทึกเล่มเล็กๆ เต็มไปด้วยคำว่าสู้ กับคำสัญญาเล็กๆที่อยากทำให้ได้ในอนาคต อยู่มาวันหนึ่ง ยุ้ยเปิดกล่องจดหมายหน้าบ้าน เจอซองกระดาษซ้อนอยู่ใต้ใบโฆษณา ลายมือเขียนชื่อเธอไว้ชัดๆ ตัวหนังสือโยเยแต่คุ้นตา หัวใจกระตุกเหมือนถูกสะกิดแรงๆ เธอเปิดอ่านช้าๆ มือสั่นไปหมด ข้างในมีแค่กระดาษแผ่นเดียวที่เขียนว่า ขอโทษ ที่หายไปนาน ผมยังไม่พร้อมจะเจอหน้า แต่ผมก็ไม่ได้ลืม ยุ้ยอ่านแล้วนิ่งไปพักใหญ่ หัวใจปั่นป่วนเหมือนน้ำเดือดในหม้อ แต่ไม่มีน้ำตาสักหยด คำขอโทษจากคนที่หนีไป มันไม่มีน้ำหนักพอจะดึงอะไรกลับมาได้อีก เธอพับกระดาษเก็บไว้ใต้หมอน ไม่ได้ฉีกไม่ได้ทิ้ง แค่เก็บไว้ให้รู้ว่าเขาเคยกลับมา ตอนกลางคืนเธอนอนลูบท้องเบาๆ พูดกับลูกว่า เราไม่ต้องการคำขอโทษหรอกใช่ไหมลูก แม่เห็นเธอเงียบๆ ก็ถามว่าเหนื่อยไหม ยุ้ยแค่ยิ้มบางๆแล้วตอบว่าไม่เป็นไรหรอกแม่ วันต่อมาเธอยังลุกขึ้นหั่นกล้วย ปั่นน้ำแข็งใสเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอเปลี่ยนไปแล้ว กล้าและแข็งแรงขึ้นกว่าครั้งไหนๆ ทุกเช้าที่ตื่นมา เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เธอคือแม่คนหนึ่งที่ต้องลุยต่อให้สุดทาง ในสมุดบันทึกวันนั้น เธอเขียนไว้สั้นๆว่า ขอบคุณที่กลับมาแต่ไม่ต้องกลับมาอีกก็ได้ เธอไม่เขียนถึงเขาอีก ไม่ถามถึงไม่รอไม่หวัง เธอเลือกจะเดินต่อด้วยขาของตัวเอง เพราะบางครั้งคนที่หายไป ก็แค่บทเรียนไม่ใช่ใครที่ต้องเก็บไว้ในใจตลอดไป ยุ้ยปิดสมุดบันทึกเบาๆ ยิ้มให้ตัวเองในกระจกแล้วพูดว่า แม่ไปขายของก่อนนะตัวเล็ก ลมหนาวมาแรงในคืนนั้น ท้องฟ้ามืดสนิท มีแค่เสียงหมาเห่าไกลๆกับลมหอบใหญ่ ยุ้ยนอนพลิกไปมา เจ็บท้องเป็นระยะ รู้ทันทีว่าไม่ใช่ปวดธรรมดาอีกแล้ว เธอเรียกแม่เสียงสั่น แม่รีบลุกจากที่นอน หน้าแม่ซีดแต่มือมั่นคง พ่อหยิบไฟฉายพร้อมกุญแจรถ ขับพาไปโรงพยาบาลในตัวอำเภอ ฝ่าความเงียบของถนนลูกรัง แสงไฟสีเหลืองในห้องคลอดทำให้ยุ้ยหายใจถี่ มือจับแขนแม่แน่นจนรู้สึกได้ถึงอุ่นใจ เสียงร้องของเด็กแรกเกิดดังขึ้นพร้อมกับหยดน้ำตาที่กลั้นไว้ตั้งแต่หลายเดือนก่อน ยุ้ยไม่พูดอะไรแค่มองหน้าลูกที่วางไว้ข้างๆแล้วร้องไห้ออกมาเงียบๆเหมือนปลดทุกอย่าง แม่ลูบหัวเธอเบาๆลูกของลูก แข็งแรงดี น้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดในรอบปี พ่อยืนอยู่นอกห้องพอเห็นหน้าหลานครั้งแรกก็ยิ้มมุมปากเล็กๆแบบไม่ทันตั้งตัว พยาบาลเอาผ้าห่มมาให้ยุ้ยโอบลูกไว้เบาๆหัวใจเต้นช้าลงอย่างประหลาด ไม่รู้เพราะลมหนาวหรืออะไร แต่ใจมันอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอไม่ได้ฝันว่าจะมีวันนี้เร็วขนาดนี้แต่พอถึงจริงๆมันก็สวยกว่าที่เคยคิดไว้ หลังกลับถึงบ้านชาวบ้านบางคนเอานมผงมาให้บางคนเอาผ้าเก่าๆที่ลูกเขาไม่ใช้แล้ว มีคนซื้อขนมมากขึ้นบางคนแวะมาถามว่าน้องเป็นไงบ้าง แล้วช่วยอุดหนุนเพิ่มอีกถุง เสียงซุบซิบที่เคยดังเริ่มเงียบลงทีละนิด เหมือนใจคนเริ่มเปลี่ยนเมื่อเห็นความจริง ยุ้ยนั่งให้นมลูกตรงแคร่แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ใบหน้าลูกหลับพริ้มอย่างสบายใจ เธอพูดกับลูกเบาๆว่าแม่อาจเริ่มต้นผิด แต่แม่จะไม่พลาดอีกแล้วนะ เวลาผ่านไปเร็วขึ้นทุกวันทั้งงานบ้านทั้งร้านน้ำทั้งลูกเล็กๆที่ชอบอ้อนตอนตี 3เธอเหนื่อยแบบที่ไม่เคยเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ เพราะตอนนี้เธอมีเหตุผลชัดเจนแล้ว ยุ้ยยิ้มตอนเห็นลูกหัวเราะมันไม่ใช่แค่ความสุขแต่มันคือกำลังใจที่ไม่มีใครให้ได้เท่านี้ คืนหนึ่งขณะพับผ้าพ่อเดินมานั่งข้างๆแล้วพูดว่าหนูเก่งกว่าที่พ่อคิดไว้เยอะเลยนะ ยุ้ยยิ้มน้ำตาซึมอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ บ่ายวันหนึ่งในฤดูหนาวฟ้ามืดเร็วกว่าทุกวันลมเย็นพัดมาแรงเหมือนจะพาอะไรบางอย่างกลับมา ยุ้ยกำลังซักผ้าอยู่หลังบ้านลูกหลับอยู่ในเปลไม้ใต้ถุนทุกอย่างดูปกติดีเหมือนทุกวัน เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาจากหน้าบ้านยุ้ยชะโงกหน้าออกไปดูแล้วหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปครู่หนึ่ง คนที่ขี่มาคือบาสเขาจอดรถช้าๆเหมือนไม่มั่นใจสายตาดูเหนื่อยและโทรมกว่าเดิมเยอะ พ่อเดินออกไปรับหน้าไม่พูดอะไรแค่ยืนพิงเสาไม้แล้วมองนิ่งๆ แม่ก็เดินตามมาหน้าตานิ่งสนิทแต่แววตาแข็งจนบาสแทบไม่กล้าสบตา ยุ้ยอุ้มลูกออกมาช้าๆไม่รีบร้อนไม่วิ่งไม่ร้องไห้แค่มองเขาเหมือนคนแปลกหน้าคนหนึ่ง บาสยกมือไหว้ทุกคนแล้วพูดเบาๆว่าผมขอโอกาสอีกครั้ง ได้ไหมครับ ไม่มีใครตอบทันที เงียบอยู่พักใหญ่ ได้ยินแค่เสียงลมพัดกับเสียงนกไกลๆ กลับมาทำไมตอนนี้ พ่อถามเรียบๆ น้ำเสียงไม่ได้โกรธแต่ก็ไม่ต้อนรับ บาสก้มหน้า แล้วเล่าว่าช่วงที่หายไป เขาไปทำงานก่อสร้างอยู่ในเมือง เจอทั้งเหนื่อยทั้งลำบาก บางวันไม่มีข้าวกิน จนเริ่มเข้าใจว่าคำว่าพ่อคนมันไม่ใช่แค่พูด เขาหยิบเงินที่เก็บไว้ยับยับออกมา ยื่นให้ยุ้ยแบบไม่คาดหวัง ผมไม่ได้มีมาก แต่อยากเริ่มใหม่ ยุ้ยมองหน้าลูกในอ้อมแขน แล้วมองหน้าบาสใจหนึ่งก็ยังเจ็บแต่อีกใจก็อยากให้โอกาส แม่หันมาถามยุ้ยเบาๆว่า ลูกจะเอายังไง แม่ตามใจลูกนะ ยุ้ยสูดหายใจลึกๆ แล้วพูดช้าๆว่าให้เขาพิสูจน์ ไม่ใช่แค่ขอโทษ ตั้งแต่วันนั้น บาสเริ่มมาช่วยงานทุกวัน ล้างแก้วเช็ดโต๊ะอุ้มลูกตอนยุ้ยเหนื่อย ลูกเริ่มยิ้มให้เขา แบบที่ไม่เคยยิ้มให้ใคร เหมือนสายเลือดมันรู้ว่าใครคือพ่อ พ่อยังไม่พูดกับบาสมาก แต่ก็เริ่มเอาชะแลงให้ยืม บอกให้ไปซ่อมหลังคาร้านขนม แม่เริ่มวางแกงไว้บนโต๊ะเผื่ออีกจาน แต่ไม่ได้พูดว่าให้กิน แค่ทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจ บาสยังไม่ใช่คนเดิม แต่เขาดูนิ่งขึ้น ทำมากกว่าพูดและไม่อ้างอีกแล้ว ยุ้ยยังไม่ไว้ใจทั้งหมด แต่เธอเริ่มยิ้มได้มากขึ้น เวลามองเห็นเขาเล่นกับลูกตอนเย็น บางทีการกลับมา มันไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แค่กล้ากลับมาพร้อมความจริงใจก็พอ และถ้าจะเริ่มใหม่อีกครั้ง มันต้องเริ่มจากการทำไม่ใช่พูดแค่อย่างเดียว บ้าตื่นเช้ากว่าทุกวัน ล้างถังน้ำแข็งเช็ดโต๊ะเตรียมกล่องขนม ก่อนที่ยุ้ยจะอุ้มลูกออกมาจากห้อง เขาไม่พูดเยอะเหมือนเมื่อก่อน ทำอะไรเงียบๆ แต่มองลูกทีไรตาก็เป็นประกาย ยุ้ยมองอยู่ห่างๆ ยังไม่ไว้ใจทั้งหมด แต่ก็ยอมให้เขาอยู่ในพื้นที่ชีวิตอีกครั้ง เพราะบางอย่างไม่ต้องรีบเชื่อ แค่รอดูว่าเขาจะทำให้เห็นแค่ไหน ช่วงบ่ายของทุกวัน บาสจะอุ้มลูกให้ยุ้ยพัก บางวันกล่อมจนหลับบางวันโดนร้องใส่ก็ยังไม่บ่น แม่เห็นแล้วก็เริ่มใจอ่อน แอบยื่นผ้าอ้อมให้แบบไม่พูดอะไร แล้วเดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อพาเขาไปช่วยซ่อมหลังคาโรงเก็บของ ตอนแรกเงียบทั้งคู่ แต่ไม่นานก็เริ่มคุยกันเรื่องค้อนกับตะปู ยุ้ยเห็นภาพนั้นแล้วใจเบาลง เหมือนคนสองคนที่เคยห่าง กำลังขยับเข้ามาใกล้กันทีละนิด บาสเริ่มเก็บเงินทุกบาท หยอดกระปุกหน้าหิ้งพระ เขาเรียกมันว่าเงินอนาคตลูก ยุ้ยไม่ได้ถามว่าจะเก็บไปถึงเมื่อไหร่ แค่ยิ้มและล้างขวดนมต่อ เพราะรู้ว่าเขาพยายามจริง บางเย็นเขาจะซ้อนจักรยานพาลูกปั่นไปท้ายหมู่บ้าน กลับมาพร้อมกลิ่นแดดและเสียงหัวเราะ ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเขาใหม่ ไม่ใช่ไอ้คนทิ้งลูกอีกแล้ว แต่เป็นพ่อของน้องข้าวเจ้า ยุ้ยยังเขียนบันทึกทุกคืน คราวนี้ไม่ใช่แค่เล่าเรื่องตัวเอง แต่เริ่มเขียนถึงคนอีกคนที่กลับมา เธอไม่ได้เขียนว่ารัก แต่เขียนว่าขอบคุณที่ไม่ยอมหนีอีก แค่นั้นก็พอ วันหนึ่งลูกมีไข้ บาสวิ่งหายามาให้ตอนดึก ทั้งๆที่ฝนกำลังตก และลมแรงจนต้นกล้วยหัก เขาเปียกทั้งตัว แต่ยื่นถุงยาให้ด้วยรอยยิ้ม แค่ลูกหายก็พอแล้ว คืนนั้นยุ้ยนั่งมองบาสที่นอนข้างลูก เขาเหนื่อยจนหลับไปทั้งที่ยังใส่เสื้อเปียกๆ เธอยกผ้าห่มมาคลุมให้ แล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณนะ ที่กลับมาในวันที่แม่เกือบไม่ไหว เพราะใจคนเรามันเปลี่ยนได้จริงๆ ถ้าเราให้โอกาส และเขากล้ากลับมาเริ่มใหม่ด้วยมือเปล่า ไม่ต้องมีคำสาบานไม่ต้องมีแหวนทอง แค่การอยู่ข้างกันทุกวันก็พอแล้ว สายลมอ่อนๆพัดผ่านต้นกล้วยท้ายบ้าน แสงแดดเช้านั้นดูนุ่มกว่าทุกวัน เหมือนฟ้าก็ใจดี ยุ้ยใส่เสื้อสีหวานที่แม่เย็บให้ลูกน้อยอยู่ในชุดผ้าปักมือ ส่วนบาสก็ใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวที่ยังดูดีอยู่ ใต้ถุนบ้านถูกปัดกวาดสะอาด แม่จัดโต๊ะวางขนมเรียงสวย พ่อเอาเก้าอี้ไม้มาวางให้แขกนั่ง ไม่มีวงดนตรีไม่มีดอกไม้หรู มีแค่ความเรียบง่ายและรอยยิ้มจากคนใกล้ตัว งานเล็กๆที่เรียบง่าย กลายเป็นงานแต่งที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตยุ้ย ถึงจะไม่มีแหวนแพงๆก็ตาม ชาวบ้านมาร่วมยินดี หลายคนอวยพรด้วยน้ำเสียงจริงใจ บางคนถึงขั้นลูบหัวลูกเบาๆแล้วบอกว่าโชคดีนะ ตอนที่พ่อเอามือยุ้ยไปวางบนมือบาสแล้วบอกว่าขอให้ดูแลกันไปจนแก่ น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว บาสพนมมือแน่นแล้วพูดว่าผมจะไม่ทำให้ผิดหวังอีก น้ำเสียงแน่นแต่มั่นคง หลังจบงานเล็กๆ บาสเริ่มขยับไปเช่าห้องไม้เก่าๆข้างบ้าน ทำเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ยุ้ยยังขายขนมกับแม่เหมือนเดิม ลูกก็เริ่มหัดเดินอยู่ตรงลานดินหน้าบ้าน หัวเราะเสียงใสทุกวัน เธอสมัครเรียนเทียบเท่า เรียนวันอาทิตย์ ตอนกลางคืนก็ยังเขียนบันทึกเหมือนเดิม คราวนี้ในสมุดเต็มไปด้วยแผนอนาคต ที่ไม่ใช่แค่ของเธอคนเดียวอีกแล้ว บาสเริ่มพูดน้อยลง แต่ทำมากขึ้นทุกวัน ขยันเก็บออมไม่เคยขาด บางครั้งยุ้ยตื่นมาตี 5เจอเขาอุ้มลูกหลับอยู่หน้าบ้าน พร้อมกลิ่นกาแฟอ่อนๆที่เพิ่งชง ไม่มีคำพูดหวานไม่มีอะไรเกินจริง แต่ทุกอย่างที่ทำมันคือคำว่ารักในแบบบ้านๆทั้งสองคนโตขึ้นมากโดยไม่มีใครสอนนอกจากชีวิตจริงที่เคยเจ็บด้วยกันมาแล้ว ตอนกลางคืนลูกหลับยุ้ยนั่งมองดาวเงียบแล้วพูดว่าแม่เคยฝันจะเรียนต่อแต่ฝันเปลี่ยนได้เนอะ บาสยิ้มนิดๆแล้วตอบว่า ฝันไม่จำเป็นต้องใหญ่ขอแค่อยู่ด้วยกันได้ทุกวันก็พอแล้ว คำพูดนั้นไม่ต้องหวือหวา แต่ยุ้ยรู้ว่ามันจริงจากใจ และเธอเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เพราะชีวิตไม่ต้องดีพร้อมทุกด้าน